เรื่องผี
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตั้งแต่กี้ตั้งแต่สมัยเก่าๆ
เออ
พู้นน่ะบ้านนี้พ่อใหญ่นั่นเพิ่นว่าคนนี้หนทางผีมาอั่นมามันกกไฮใหญ่
เออ
แล้วก็ไปตักน้ำแล้วเขาสิไปตักทางไหนนุ่งไอ้ผ้าสิ้นสบงติดตีนติดหัวน่ะนะ
เออ
บ้านนี้ก็อีแกกอีแกกมาอันกะปิดนั่นอันคูคูน้ำเขานั่นน่ะหลังกะปิด
เออ
อีแดดอีแดดหยอกกันขี้แกกขี้แกกหัวสะอึกสะอื้นลงไปพุ่นน่ะท่า
เอาแต่ก่อนหมู่บ้านมันใหญ่บ่ มีจักหลังคาเรือนประมาณ
มีมีอยู่บ่หลายดอกตั้งแต่ก่อน
บ่หลายมีแต่ป่า
มีตั้งแต่ป่ามีแต่หัวแต่สวนเพิ่น
อืม
บ้านนี้
ก็สิบ่กี่หลังคา
เออบ้านนี้
บ่พอสิบหลังคา
มันก็พากันหยอกกันแล้วก็พุ่นไปตักน้ำพุ่นได้ก็จักว่าเขาสิไปตักน้ำใส่เขาสิขึ้นมาตักว่าพี่ประสานตัว
เออ ผีป่าช้าอยู่หม้องใด
เพราะว่าเท่านั้นนั่นเท่านั้นเพิ่นมาตั้งแต่ไร่แต่นาบ้านเราบ่ปากเราก็จิตวิญญาณเราก็สิได้ยินสิหยังนั่นน่ะเราได้ยินเสียงบ้านเราก็แล้วว่าโอ้ยแล้วก็เหลียวเห็นว่าสิ้นสบงสิ้นนี่มันสิติดหัวแล้วเขานุ่งสิ้นล่ามเด้แต่กี้
เออ เออ
บ้านนี้เขาไปตักน้ำกันก็สิมีผู้ชายผู้สาวผู้บ่าวนี่ล่ะนั่นน่ะตั้งแต่กี้จังมาแล้วเขาเจ้าละย้านว่านั่นกูเห็นผีหลอกอยู่หั่นเด้สู
เออ
ผีหลอกอยู่ทั้งอันออกมาแต่พี่ภาษานี่ไปกกให้ไงนี่ลงไปตักน้ำกุดนี่ล่ะเพิ่นว่า
อือ
นั่นน่ะจังมาเว้าให้ลูกให้หลานฟังจังมาเขาเจ้าย้านตั้งแต่กี้อืมตั้งแต่สมัยแต่กี้กับบนหม่องกกบกนั่นเขาเจ้าเห็นคนนุ่งสิ้นไอ้ไอ้ติดหัวติดตีนนี่
เออ
มาลงมาแถวนั่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าได้ยินแต่เขาว่าเด้อย่าสิว่า <laughs> เออ
อาจจะบ่เคยเห็นผีบ่
เออบ่เคยเห็นดอกเนาะคัน
ย้านย้านบ่บาดนี้
คันเบิ่งผีก็ต้องเบิ่งเฮาบ่บ่เคยย้าน
อ๋อ บ่เคยย้านผี
เว้าซื่อๆเออตั้งแต่นี่คือหนังบ่เคยย่านผีดอก ไปผู้เดียวฮ้องไห้ใต้ร้นไปตั้งแต่กี้พ่อแม่ฆ่า
เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยก็บ่ย้านเลย
ไปนอนอยู่ บ่พ่อแม่ตีแฮ่งไปนอนอยู่นำเฟียนำฟังอยู่ไสอยู่ไสแฮ่งไปบ่เคย
ขอน้ำร้อนจักหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
เห็นผีหลอกบ่เคยย้านได้ยินแต่ผู้เฒ่า
ขอบคุณจ้ะพอแล้ว
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
คนตายคนหยังก็เฉยบ่
บ
บ่ย้านหยัง
่บ่บ่บ่ย้าน อืมแต่ว่าคันเพิ่นว่าคันคนคันคันย้านนี่ก็ต้องย้านคนดีกว่า
อ๋อ เออ
ย้านผีคันเบิ่งผีนี่ก็คือเบิ่งเฮา
เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้พ่อแม่เพิ่นว่าข้อยก็คิดว่าจั่งซี้ล่ะเบิ่งผีคือเบิ่งเฮาว่าความสิกินผู้หนึ่งผู้ผู้มุมมาม
เออ
กินกินกระจ่อมกระแจมกินน้อยๆนี่ก็เบิ่งเบิ่งเฮาคันผู้กินมุมมามนี่ก็คือนั่นน่ะก็คือผีหลอกนี่น่ะว่าเพิ่นผีหลอกผู้กินมุมกินมามผู้กินอันนั้นอันนี้ก็สิคล้ายๆเพิ่น
เออ ตายแล้วเป็นศพเป็นหยังเจ้าบ่ย้านเลย
บ่บ่ย้านคำแพงไปแต่นี่คือหนังว่าบ่ย้านดอกสาธุอย่าเตผู้ขาพ่อ
อ๋อ อ้าว คือว่าจั่งซั้น
<laughs> สาธุยายผู้ขาพ่อต่อผู้ขาก็บ่ย้านอีหลีน่ะแต่นี่คือหนัง
<laughs> แต่อย่ามาว่าซั่นเถาะ
เออแต่นี่คือหนังผู้ขาก็บ่ย้านอีหลีน่ะแต่ว่าต่อไปนี่คันสิมาเฮ็ด
<laughs>
แม่ใหญ่กับผีกับผีเถอะเด้อ <laughs> กูก็สิหยอกผีหรือผีสิหยอกกู <laughs> เออ
โอ
อะจั่ง้ซี้ล่ะ <laughs> โอ๊ย
สุดยอด <laughs>